สวัสดีครับ มาว่า Phuket card อีกแล้ว อย่าลืมไปกดไลค์เพจกันด้วยนะครับ นอกจากข่าวสาร Magic แล้วเรายังมีการ์ตูนสนุกๆให้อ่านด้วยนะ สวัสดีครับทุกท่าน คลิปนี้อาจจะมาช้าหน่อยนะครับเพราะว่าผมกะเวลาให้คลิปมันออก 3 คลิปติดต่อกันที่เป็น Commander Master หมดเลย ซึ่งอันนี้ก็คือ Commander Master เพิ่งมานะครับ มาสดๆวันนี้เลย ตอนที่คลิปออกทุกคนก็น่าจะได้เปิดกันแล้วแหละ เพราะว่ามันมาก่อนวันออก วันเดียว โอเค เราก็จะมาเปิด 4 บล็อกเหมือนเดิมนะฮะ เพราะว่ามันบล็อกละ 4 ซองอะ <laughs> ถ้าเปิด 1 บล็อกนี่คือคลิปไหนฮะ3 นาทีเสร็จนะครับ ไม่สายใจเท่าไหร่ เดี๋ยวเราจะมาเปิด4บล็อกกัน คือผมเข้าใจว่าชุดนี้มันแพง เดี๋ยวผมจะเปิดเซตเปิด draft ให้ทุกคนดูด้วยว่าจะได้อะไรอย่างละกี่ใบบ้าง โอเค งั้นเดี๋ยวเรามาเปิด Commander Master ซองอมาตย์4บล็อก ลุย โอเคครับ เดี๋ยวเราจะเอาซองที่อยู่ข้างในบล็อกออกมาก่อนนะ มันจะมี บล็อกละ 4 ซองนะครับ เหมือน Double Master ที่เคยออกมา โอเค ตอนนี้เราก็จะได้มาดูกันให้หมดนะครับว่า draft set กับซองอมาตย์นี่มันแตกต่างกันยังไง เดี๋ยวผมจะไล่ตั้งแต่ของที่ถูกที่สุดก่อนแล้วกันก็คือ draft booster Draft booster เรามีอะไรบ้างนะ อย่างที่รู้กันนะครับว่าชุดนี้ rare อย่างต่ำเริ่มที่ 2 ใบ ชวิงเปิดมาด้วยฟลอย นี่ rare นะครับสองสีอย่างนี้ rare หรือเปล่า Land จริงๆด้วย Vow of Champion มีโอกาสออกเป็นalternate นะครับ อันที่2ชวิงโกโดโอ้โกโดนี่เป็นตัว Infinity Combo จอมปิดนะครับ อันนี้ก็เป็น uncom อีก 2 ใบ แต่ไอ้ตรงเนี้ยผมเคยเปิดเมื่อกี้ มันสามารถออกเป็น rare ได้ด้วยนะ ก็คือ Legend 2ใบเนี่ยสามารถเป็น rare ได้ด้วย ต่อไปเราจะมุ่งสู่ set booster นะครับ set booster จะมีอะไรให้เพิ่ม อันนี้ เป็น art card เหมือนเดิม โอ้ set booster มีการันตีฟอยใช่ไหมเฮ้ย มา rare อย่างนี้เลยเหรอ อ๋อ <laughs> อันนี้มันเป็น The List นี่เอง นึกว่าอะไร นี่ The List เหรอวะนี่ <laughs> ดูไม่ออก โอ้ Fierce Guardianship สุดยอด นี่เป็น rare ใบที่หนึ่งนะครับ โอ้ rare ใบแรกก็รอดไปแล้วนะครับ ใบที่สองอาซึซาครับผม M เฮ้ย มันมีโอกาสเป็นใบมีใบที่สามนะครับ Jewel Lotus โอ้นี่มันอะไรกัน ไม่ต้องเปิดละซองอมาตเก็บไว้ขาย Jewel Lotus Borderless นะครับ แล้วก็ น่าจะมีประมาณ 3-4 ใบนะ คือเขาบอกว่าอย่างต่ำสุดอะ2 ใบใช่ไหม Avid Mystic นะครับ แล้วก็ Island อุ้ยผมรู้สึกดีมากครับ เป็นไงบ้างฮะ ลองคำนวณราคาดูนะครับว่า rate เนี้ยแล้วได้ของประมาณนี้คุ้มไหมอ่ะ มาเริ่มจาก ซองหมาดซองแรกลุย อันนี้คือซองหมาดซองแรกของผมเลยนะครับ ไม่มีการลักเปิดก่อนนะฮะ เพราะว่าผมต้องการจะ มาลุ้นพร้อมๆกับท่านผู้ชม เราจะไม่รู้ไปด้วยกัน ตอนนี้เรากำลังจะได้รู้แล้ว 3 4 common 4 uncom 2ตามลักษณะเดิมของอามาดครับ แล้วก็ land land ก็ต้องมี1แล้วน่าจะเป็น uncommon alternate art common อ๋อสองอันนี้น่าเป็น พวก alternate art หมดเลยมั้ง Uncom borderless alternate art rare แล้วครับ ชิง Decree of Pen Pen จริงๆครับอันนี้ rare ไปที่2 8 8โอ้โหโลทอส ฟอยเอ็ดนะครับ ไม่มี rare เลยครับเฮ้ยไม่มี mythic เลยครับ อะไรวะเนี่ย Graph Rewrite History นี่มันดีหรือเปล่าวะ เหมือนจะดีอยู่นะ โอ้ Deflecting Sword อันนี้โอเครอดนะครับ Deflecting Sword นี่แพงนะคุณ 1 2 3 4 5 rare Borderless Undergrowth Stadium นะครับ rare Borderless เป็น Undergrowth Stadium นี่ สรุปแล้วได้ rare 5ใบนะครับ น่าจะ fix ว่าเป็น5ใบนี่แหละ ก็คือ rare foil ธรรมดา foil เอท borderless แล้วก็ อันนี้เหมือนเขาจะเรียกว่า Flame Breaker แล้วก็อันสุดท้ายก็เป็นอลังการงานสร้างนะครับ ผมจะมาให้พวกเราลองดู rate การออกมานะครับว่า ประมาณนี้คุ้มไหมเพราะว่าต้องยอมรับจริงว่าชุดนี้มันแพงมากครับ แล้วก็ เราก็ไม่ได้ไปปริ้นแบงค์ได้นะ แต่วิสัทมันปริ้นแบงค์ได้เจ็บใจมาก แล ยังไม่แล แลละชิงเชนเนอร์นะครับ อันนี้ใบนี้ไม่เท่าไหร่หรอกได้อะไรก็ได้อะ แลเอฟอร์เอสมา เมเดเลียนอู้อันนี้ดีเลยครับ อันนี้ถือว่ารอดอยู่เลยนะเนี่ย M33 อะไรวะ เปิดออกมาเป็น ตัวนี้แพงเปล่าอะ ตัวนี้มัน support Planeswalker ผมไม่เห็นราคานะน่าจะไม่แพง และ22เกนโซ วิเกนโซนี้ก็ดีอยู่นะ แต่ reprint อย่างนี้แล้วราคามันจะตกหรือเปล่า เฮ้ย อันต่อไปเป็น art profile picture นะครับ M เฮ้ย M สีเขียว มันคืออมนาด ว่าผู้หนานี้ราคาดีปะเนี่ย โอเคไม่เป็นไรเราไปต่อ เฮ้ยเราได้ Sapphire Medallion อ่ะโอเคอยู่นะ เฮ้ย <laughs> อันนี้นี่มันเป็น uncom เหรอเนี่ย อันนี้คือเป็น rare จาก Commander ชุดD&D นะครับ อันนี้เป็น uncom ซะละ เฮ้ยถือว่าดีนะ เพราะว่าหายากอยู่เหมือนกันคนหลายคนก็ พยายามหามาใช้อยู่ไปเนี่ย ใช้ได้ Common 2ใบ แล้วก็ common foil Elvish Mystic M ทึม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  M ใบแรก Land Tax อู้รอดไปแล้วนะครับ Land Tax เฮ้ยผมว่าควรใส่เอฟเฟกต์นี่น่าจะเมื่อยมือ rare ฟ้าเขียวอะ land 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 Rare 3 4บอลมาเป็น ตัวนี้ตัวใหม่นะฮะอยู่ใน Commander อยู่ในกล่อง Commander ซึ่งเป็น art ใหม่ที่ โหกล่องละได้กล่องละประมาณ 8-10 ใบนะ ถ้าผมจะไม่ผิดที่มันจะมาเป็นใบใหม่เลยอะราคายังไม่ค่อยนิ่งนะครับ พวกนี้ยังบอกอะไรไม่ได้ rare ธรรมดางั้นหรือแต่สีเขียว มา ใบนี้เป็นใบ ไล่ฟรีที่ถูกที่สุด <laughs> ไม่ดีใจได้ไหม rare 2 4เปิดมาเป็น เทย่าคาร์ลอฟ ก็มันก็ต้องมีเจ็บบ้างเนาะทุกคน เฮ้ยบล็อกแรกกำลังผ่านไปนะครับบล็อกแรกเสร็จเรียบร้อยแล้ว รู้สึกดีนะคุณรู้สึกดี ผมไม่รู้รู้สึกเองหรือเปล่า นี่ Lightning Greaves ก็มานะครับ หอคอยเอียงก็มี common 2ใบ common uncom common uncom rare ต่อไป rare ใบแรก เป็นชวิง Medallion เขียวอุ้ย Medallion มาครบเลยวะเนี่ย ชอบชอบชอบมาอีกก็ดี rare multi เป็นไม่ใช่ multi นะครับ เจ็บครับเจ็บเจ็บ05เฮ้ย อ๋อ Planeswalker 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 foil เฮ้ยถ้า Planeswalker มาอยู่สล็อตนี้มันจะเป็นฟอยล์เหรอ อันนี้ไม่ฟอยล์อ่ะแสดงว่าสามารถออกเป็น foil ได้ random อันนี้น่าจะเป็นFlamebreaker ออกมา Bloodchief Ascension รอดนะครับอันนี้ mythic ไม่ได้มาหาผมนานแล้ว rare ไม่มีพลัง ชักออกมาเป็นอู้ Kai Dominant อันนี้รอดนะครับ Kai Dominant รอดบล็อกนี้ก็ไม่ได้ขี้เหร่นะคุณ โอเค ผมรู้แหละว่ามันสามารถรอดกว่านี้ได้ แต่เราพอใจครับพอใจเฮ้ยเราจะไปสู่บล็อกที่2กันโดยเร็วเร็วไว แต่ซองมันก็แพง 2,000 กว่า ใครบอกไม่แพงนี้ไม่ได้นะครับ 2,000 เนี่ย คือหนึ่งบล็อกนี้มันจะเท่าราคาเงินเดือนเด็กจบใหม่แล้วครับ มาแลใบแรก โอ้ M บ้างเถอะคุณออกมาเป็นอิมมิชิปอุ้ยอันนี้ก่อน reprint นี่ราคาดีมากเลยคุณเฮ้ย reprint นี่ผมว่าราคาก็ไม่ค่อยตกนะเพราะว่ามันเป็นการ์ด trick ของสีดำที่หาได้ยากอะครับเปลี่ยน spell ของสีดำอะคือใครโดนใครเล่นดำล้วนแล้วไปเปลี่ยน spell เพื่อนในนี้ผมว่ามีเหวออะ M วินานๆทีได้ M เว้ย เฮ้ย M 8 S S มันคือ Demonic Tutor สุดยอดเฮ้ยผมว่าซองนี้รอดแล้วว่ะต่อไปผมแม่งเปิดไปอย่างนั้นแหละ โอ้ยอันนี้ก็ราคาดีนะอันนี้ผมเห็น20 เหรียญอยู่ หุย อันนี้ก็รอดคุณ เฮ้ยนี่เป็นบล็อกเทพคุณอาซึสะ profile art นะครับ มีหลายๆคนบอกว่าจะสะสมอยู่ profile art นี่คือถ้าไม่ชอบก็เกลียดไปเลยครับ มีได้แค่2อย่างไม่มีตรงกลาง ผมถามอะไรเขาแล้วไม่มีเฉยๆครับแบบไม่ชอบก็เกลียดไปเลย เพื่อนๆก็ดูผมเปิดก่อนนะครับว่า ก่อนจะตัดสินใจไปซื้อที่ร้านการ์ดชั้นนำว่ามันมีอะไรบ้าง ก็คือแบบถ้าได้ประมาณนี้โอเคไหมล่ะอะไรประมาณนี้ซองมันก็แพงอะ rare ธรรมดาสีดำโอ้โหอันนี้ไม่เจ็บไม่รู้ว่าไงแล้วครับคุณ มันก็เจ็บซีดๆแดงเขียวอะไรวะ อ๋อ73รู้เลยอะไร ก็ซิล่าครับก็ซิล่าแบบร่างธรรมดาไม่มี skin เจ็บครับ rare ธรรมดา สี เฮ้ย ไม่มีสีเหรอ อุ้ยโออูจิน mystery อันนี้ของใหม่อ่ะ ยังไม่รู้นะครับ M ตึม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 เฮ้ย borderless M อะไรวะ ชักออกมา Extraplanar Lens รอดครับผม reprint ครั้งแรกนะครับ Extraplanar Lens rare สองสีอย่างนี้ land ครับ โอเค โอเค ไปกันต่อไปกันต่อ ถ้าไม่ได้ Extraplanar Lens มาช่วยนี้ไม่รอดนะแต่มันก็ปริมๆอยู่อะคุณ อ่ะมา อุ้ย rare Planeswalker เหรออะไรนี่ <laughs> ลิเลน่าเหรออ๋อไม่ใช่ออฟนิกซิลิต ไม่รอดครับไม่รอด rare เบิร์มากิวโลตัสอยากได้อีกโลตัสหนึ่งอะ rare เยอะจังเว้ยเบิร์มาเป็น อุ้ย Sliver ตัวนี้ผมเป็นหนึ่งในตัวที่ผมเก็งว่าจะเป็น Sliver ที่มีราคาอีกตัวหนึ่งคือ Sliver Replicate 13โอ้โยริโกะโยริโกะหน้าซิมมากเลยอนิเมะหน่อยก็ไม่ได้ แลธรรมดา <laughs> ไม่มี mythic เลยครับซองนี้ ปิ้ง โอ้ คือผมเห็นไอ้ลิงนี้ผมนึกว่าเป็น Dockside นะครับคือหน้าตามันโคตรเหมือนกันเลย น่าจะเป็นเรือลำเดียวกันครับ เอาออกทะเลได้ โอเคซองสุดท้ายของบล็อกที่2อุ้ย counterspell แบบฟอยล์เฮ้ยอันนี้น่าจะมีราคาอยู่นะเนี่ย แรงละ อ่ะมันเดเลียนมาอย่างดีจริงอุ้ยมันเดเลียนขอมันเดเลียนก็ได้มันเดเลียนนะครับ โอ้อันนี้ฟอยเอทเจ็บผมไม่เคยมีดวงกับฟอยเอทเลยนะถึงเมื่อกี้มันจะได้ของดีไปก็เถอะ แรงละ ชิง สลิเวอร์ <laughs> จั่วหลอก อ่ะ อันนี้มัน slot commander rare 33อะไรวะ ชักออกมาเป็นอุ้ย Regal Behemoth ไม่ใช่33นะครับมาผมดูผิดที่ ดีครับดี Regal Behemoth คือ ทั้ง Monarch ทั้ง tap ได้ double mana ก็ดีหมดอะไม่มีอะไรจะอธิบายครับ อุ้ยผมเห็นแวบๆมันเป็นโปรไฟล์แล้ว ดึงออกมา กีซาโอเคอยู่ เฮ้ยผมว่า ไอ้โปรไฟล์อย่างเงี้ยคนสะสมเยอะน่าจะขายง่ายนะโอเคเราเข้าสู่ซองที่3กันแล้ว แหล่ใบแรกเขียว เปิดออกมาเป็นอุ้ยทูตแอนนู ผมรู้สึกว่า ซองไหนๆก็มีการ์ดใช้อ่ะ ไม่รู้ดิผมรู้สึกว่ายังไม่เจอซองที่เจ็บแบบเจ็บจริงๆเลยอ่ะ มันก็มีบ้างแหละเพราะว่า <laughs> ราคามันก็แพง <laughs> แต่ว่า เจ็บทั้งซองนี้ยังไม่เจอนะคุณชักออกมาดิ Hellkite Charger นะครับอันตัวนี้ทำ Infinity Combo ได้ แลจุ้งจากยาฟินิก พวกนี้ยังไม่รู้แล้วกัน 2-2โอ้อันนี้เจ็บ <laughs> หรือว่ามันจะเป็นซองนี้ว่าที่เจ็บจริงๆแลเปิดมา Foil Guardianship โอ้โห <laughs> ไม่ใช่ซองนี้นะครับ ซองที่เจ็บซองที่เจ็บมันไม่ใช่ซองนี้นะคุณดูไหมสวยมากเลย เราไปต่อได้นะครับ ถ้าเป็นที่ร้านเมื่อกี้คนก็เฮลั่นร้านแล้วอะเผลอๆจะโดนทุบหัวนะครับไม่ได้ออกจากร้าน แลไปแรกปะจึงอะไรไม่รู้เฮ้ยแบบนี้มีราคาหรือเปล่าวะ คุณว่าน่าจะมีราคามั้ง ไม่รู้เหมือนกันนะไม่รู้เหมือนกัน มันไม่ค่อยเด่นนะดิ Rune Scarlet Demon ไอตัวนี้ reprint บ่อยไม่ค่อยไฮไลท์ ใบกลางจะเป็น commander เสมอ แล Fire Guardianship อีกใบไหมไม่ติดนะไม่ติดไม่ติด โอ้ <laughs> ไม่ใช่ครับ Fernando Tutor คือผมไอ้ Fire Guardianship เนี่ยเปิดให้ได้ทุกซองผมยังไม่ติดเลยครับ โอ้โหโปรไฟล์มาอีกแล้วออกมาเป็น โอเคตัวที่มันมี Experience Counter ครับ ไม่ค่อยชอบโปรไฟล์เท่าไหร่โปรไฟล์มาทีไรมันไม่ใช่ตัวรอดสักที เฮ้ยโปรไฟล์แล้วรอดมีมั้งแบบพี่นะโปรไฟล์แล้วรอด ไม่แต่เมื่อกี้มันรอดไปแล้วอะผมโอเคผมโอเค M ดำหรือเปล่า หุ้ยมัน colorless วะหรือว่าจะเป็นโกเล็กโกมอก โกเล็กโกมอก เกแพ็ก โอเคครับโอเค ผมตาฝาดไปเองอะ แสงมันสะท้อนเยอะ แล22ไอตัว Sky Summoner เปล่าวะ เฮ้ยไม่ใช่นี่หว่า ตัวนี้ไม่คุ้นเลยอะ M ซูลาดอกอู้ซูลาดอก borderless น่าจะมีราคานะ Grand Abolisher ครับโอเคอยู่เฮ้ย อันนี้โอเคมากครับโอเคตั้งแต่ Grave Pact ละ M อีกแล้ว12 12ไม่ต้องเดาเท่านั้นก็คือโกซีเล็ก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 เฮ้ย ผมขอสอนคำพูดครับ <laughs> ผมชอบ profile art มากครับ บล็อกนี้รอดมากเลยคุณ รู้สึกว่าได้ของมีราคาเยอะมาก แต่ต้องเข้าใจว่าผมเปิดเป็นบล็อกนะคุณถ้าเปิดซองเดียวอาจจะเจอซองเจ็บก็ได้อันนี้ไม่ชัวร์คือ Magic มันต้องมีเจ็บบ้างไม่เจ็บบ้างอยู่แล้วมันไม่มีทางทำให้รอดหมดไม่งั้นการราคามันจะไม่มีทันที เรียกว่าการลงทุนแบบรูปแบบหนึ่งนะครับแรธรรมดา02คุณคุ้นวะอะไรวะชักมา อาซามิ อาซามินี่ profile art นี่ <laughs> อาเจมากน่าจะเป็นเจ4นะครับ เจ4นะหมดอดล้างตูด M มา10 10ฮึบ ดราก้อนรอดแล้วครับท่านโอ้ สบายตัวแล้วครับซองนี้เปิดเลยหนีก็แพงครับนี้ก็แพง M อีก M อะไร Demonic Tutor โอ้ ไม่ต้องอะไรแล้วคุณผมไม่ดูแล้วเนี่ยโอ้นี่ก็รอดครับ เฮ้ยบล็อก3นี่เป็นบล็อกที่อลังการงานสร้างมากครับดูดิ ให้แต่ละอย่างนี่ มันสุดจริงๆครับท่าน โอ้หายใจไม่ทั่วท้อง แน่จริงโอ้โหอันนี้ มีรอดก็ต้องมีเจ็บครับ M 10 10อุ้ยอูลามอกครับอย่างนี้อูลามอกแคเลตฮังเกอร์อุ้ย ฟอยเอ็ดมาทำให้เรารอดบ้างแล้วครับท่านผู้ชม M อีกรอบ อู้ซูลาดอกตัวที่2ซูลาดอกมากับอูลามอกแล้วใครจะโดนดีท็อกหรือเปล่าไม่รู้ไม่แน่ใจ แหล่ธรรมดาโอ้เกนโซตัวที่2ครับ profile art อะไรอีกละ โอเค Fearless Massacre ไล่ฟรีสีขาว อิมเดตักมู เฮ้ยเรายังไม่เจอซองที่เจ็บจริงๆจังๆเลยนะ โอเคครับมาซองต่อไปกันเลยครับ Smothering Tithe อุ้ย Smothering Tithe นี่ใครมีก็ต้องดีครับเพราะว่าไม่มีใครจ่าย2อยู่แล้วแต่ชุดหน้ามันจะมาเป็นโมเอแล้วดิ นี่ใครรับ trade นี้ผม trade ใบนี้ให้ก่อนเลยได้ไหมแล้วชุดหน้าค่อยเอาโมเอมาให้ผม คือ art ได้แรงมากครับโมเอนี่ก็จะแบบ ไม่มีเงินจ่ายฉันละสิ มาต่อไปแลฟ้า Cyclonic Rift ครับอุ้ยอันนี้ก็รอดครับรอดกันติดๆครับ มันไม่มีอะไรจะดีไปกว่าเราเปิด7 mana แล้วก็ก่อนผ่าน Cyclonic Rift แล้วล่ะคุณมันเป็นความรู้สึกที่เหมือนเสพติดอะแบบ ใครโดนก็ต้องฟินนะครับมาต่อไป แลธรรมดา ลายฟรีไหมโอ้ Ugin Mastery ใบที่2แลธรรมดาสีดำไหม สีดำเหรอ Bloodchief Ascension ใบที่2ครับโอ้ ได้ซ้ำเริ่มได้ซ้ำแล้วครับ แล multicolor เปิดมาเป็น ซากาม่า ก็โอเคมั้งเนี่ย art หน้าซองครับ โอเคเราเข้าสู่2ซองสุดท้ายแล้วนะทุกท่าน เปิดมา เขียวชิงไม่ใช่เขียว ผมดูสีไม่เคยออกเลย <laughs> มันสะท้อนเยอะเกินครับ เฮ้ยสองสีอย่างงี้ ฟอยเอทแลน โอเคโอเคแลนก็โอเค แล22อะไรวะอาศึกษาไหมชักออกมา โอเคอยู่ตัวนี้เป็น sliver ที่ผมเก็งไว้ครับ น่าจะแพงได้แหละ แลธรรมดา Cyclonic Rift ทีดิชวิง Personal Tutor นะครับ M มั่งก็ได้โอ้ยพูดถึง M M M ก็มาครับ2 3อะไรวะอ๋อผมดูแล้ว Elf tap ได้ mana ตามค่าไล่ creature ครับซาวาล่าโอเค นี่เราได้ art profile art เยอะเหมือนกันนะเนี่ย โอเคซองสุดท้ายแล้วครับแหมเสียดายนิดหน่อยนะไม่ได้ Jeweled Lotus นี่คือเรากะจะได้ Jeweled Lotus แบบ <laughs> อันแรกอันเดียวเลย นะไหนๆก็อันสุดท้ายแล้ว Jewel ให้เราชื่นใจบ้างหน่อยได้ไหมครับ ดึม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 หุย <laughs> มีตำหนิ อ๋อไม่ใช่ตำหนิเป็น ขนอะไรก็ไม่รู้ครับสองสีอย่างนี้ ฮันน่า ฮันน่า เฉยๆครับ rare S โอ้ตัวนี้ไม่อยากได้ แถมกับ precon โอเค อันนี้จะเป็น Commander เปิดออกมา M แดง M แดงคืออะไรวะ M แดงมีพลัง ไม่อยากเดา ชักออกมาเลย Balefire Dragon Flamebreaker นะครับ เท่ว่ะเท่เท่เท่สุดท้ายแล้วนะครับ โอ้ สุดท้าย Jeweled Lotus ก็ไม่มาหาเรา ไม่เป็นไร Kaldheim Dominance ใบที่2ครับ โอเค หมดแล้วหมดแล้ว โอเคครับ เราก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการเปิดบล็อกสุดแสนอลังการ ครับเปิดคราวนี้ผมรอดนะคุณ <laughs> จะมาว่าเราเปิดจุยหมดทุกคลิปไม่ได้แล้วนะครับ อันนี้คือได้ใบเดียวในคลิป ซึ่งเป็นใบที่ผมเอามาเปิดว่าเป็นวิทยาทานให้ทุกคนด้วยว่าเปิดซองเซตกับซอง draft มันจะต่างกันยังไง ความต่างก็จะประมาณนี้ก็คือบล็อกอมาดก็จะได้5 rare แบบ confirm แล้วก็จะมี Borderless Flamebreaker Ace แล้วก็ธรรมดาแล้วก็ Commander ก็ลองไปชั่งน้ำหนักดูนะครับว่ารายได้ในกระเป๋าเราพอจะเปิดอันไหนบ้าง หรือว่าถ้าไม่อยากเปิดก็ซื้อเป็นใบๆก็ได้ครับ เพราะว่าหลายๆใบที่ reprint มามันราคามันก็ลงมาให้ช้อนได้แล้วอะก็ช่วงนี้แหละโอกาสที่จะซื้อของหรือว่าใครมาเล่นใหม่ ก็ทำ Commander ตอนนี้ก็ราคาดีนะครับ เพราะว่าหลายใบอะบางใบลดลงมาครึ่งหนึ่งเลยนะคุณ โอเคครับ ตอนนี้ทุกคนก็น่าจะเปิด Commander กันอย่างเพลิดเพลินและสนุกสนาน เราก็ขอให้ทุกคนเล่น Commander ด้วยความคลายลี่นะฮะแบบสนุกสนานไม่เครียดเกินจนเกินไปคือ format มันนะเป็น casual อยู่แล้วไง อย่าไปเครียดมาก format นี้มาเครียดตอนเปิดซองดีกว่า สำหรับวันนี้ Phuket Card ลาไปก่อน สวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่ง และอย่าลืมไปกดติดตามเพจของพวกเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้ Phuket Card ลาไปก่อน สวัสดีครับ